ค่ะ สวัสดีค่ะ รีวิวอัปเดตหน้าร้านตอนเช้าวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ เช้านี้ก็มีจัดส่งคูโบต้า แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ได้ยางออกไปสวยๆทั้งสี่เส้นเลยนะคะ คันนี้ลูกค้า อ่า โนนสังหนองบัวลำพูค่ะ นัดส่งประมาณเที่ยงนะคะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณคุณแม่มากๆนะคะ ที่มาจองที่หน้าร้าน อ่า เมื่อ สามสี่ วันก่อนเนาะ ก็ได้เลิกจัดส่งแล้วนะคะ วอเจริญแทรกเตอร์ค่ะ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ ศูนย์ แปด ศูนย์ สี่ หนึ่ง สี่ หนึ่ง หก หก เก้า แล้วก็ ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ แปด เจ็ด หก ห้า แปด หนึ่ง ค่ะ เอ็ม ยู สี่เก้าศูนย์สอง จดทะเบียนปี หกสี่ สวยๆเดิมๆทั้งคันค่ะ สวยเดิมทั้งคัน สีเดิมทั้งคันนะคะ หกสิบสาม ชั่วโมง ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้า ผานดันดินค่ะ สวยเดิมทั้งคันไม่มีตำหนิเลยนะคะ ห้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สามสองหนึ่งแปด ตัว เอส พี สวยเดิมทั้งคันคัดเกรด เอ เลยนะคะ อ่า กลุ่มนี้โซนนี้เนาะ ตัวรถผานดันดินค่ะ แล้วก็มีผานบุกเบิกนะคะ สีเดิมทั้งคันน็อตยังไม่เคยขยับค่ะ หนึ่งพัน ชั่วโมงค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสองหมื่นเก้าพัน บาท ถัดมาค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด ตัว เอส พี ปี หกหก คานโค้ง หน้ากากแล้วก็มีผานพวนใหม่ให้ค่ะ คันนี้เขาไม่มีผานพวนมาให้นะคะ ทางร้านก็เลยได้หยิบตัวผานพวนใหม่ใส่เข้าไปให้ค่ะ ปี หกหก เก้าร้อย ชั่วโมง สวยเดิมทั้งคัน น็อตไม่เคยขยับเกรด เอ มาสวยๆนะคะ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว เอส พี ปี หกห้า ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินแล้วก็ผานพวน สวยเดิมทั้งคันคัดเกรด เอ มาสีเดิมทั้งคันน็อตไม่เคยขยับค่ะ ผานตรงรุ่นเลยนะคะ สี่แสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ถัดมาค่ะ แอล สี่ศูนย์หนึ่งแปด เป็นตัว ดี ที ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้า ผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ของโชคปัญญานะคะ คันนี้ก็สีเดิมทั้งคัน แต่ว่าเป็นตัว ดี ที นะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ อ่า สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ คันนี้ปกติมัน สามแสนหก ค่ะ ตอนนี้ปรับลงมาเป็น สามแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็ให้ผานพวนใหม่ของตาเพชรใบยี่สิบสี่ ยางไปตามเดิมนะคะ ยางไปตามเดิม เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวให้เรียบร้อยค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ เอ็ม ยู ห้าห้าศูนย์หนึ่ง ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินผานพวนค่ะ สีเดิมทั้งคันนะคะ ใส่ยางหลังให้ใหม่ ทำสีหางให้ค่ะ ภายในก็สีเดิม สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สี่แสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ยันมา วาย เอ็ม สามห้าหนึ่ง เอ ปีหกห้าค่ะ ใส่ยางหน้าให้ใหม่สีเดิมทั้งคันค่ะ สามแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนสวยๆค่ะ ฟอร์ด หกพันหก ตัวเต็มเสื้อเรียบ ปีสาม ไม่มีเล่มทะเบียนค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เก่านอก แอล สองสี่ศูนย์ ห้าหมื่นเก้า ตัวเปล่ายางสวยสี่เส้นเครื่องดีเกียร์ดีค่ะ ตัวท้ายมี พี ที โอ ให้ด้วยนะคะ พวก เอ็ม เจ็ดศูนย์ ยังไม่พร้อมจำหน่ายค่ะ แล้วก็มีรถเข้าใหม่เป็น แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด ตัว ดี ที ค่ะ เดี๋ยวรอราคาก่อนนะคะ เพิ่งเข้ามาค่ะ สวยๆค่ะ คันนี้ แอล ห้าศูนย์หนึ่งแปด เอส พี ก็ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ตัวรถหน้ากากกันชนด้านหน้าผานดันดินแล้วก็ มีผานพวนตาเพชรใส่ให้ใหม่นะคะ ยางใหม่สี่เส้นค่ะ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ตัว ดี ที คันนี้เพิ่งไปรีวิวเมื่อวานตอนเย็นนะคะ เพิ่งประกอบออกมาเสร็จเพิ่งรีวิวครั้งแรกนะคะ เพิ่งลงขายครั้งแรกของเมื่อวานเย็นนี้นะคะ ตัวรถผานดันดิน แล้วก็มีผานพวนเข้ามากับใบยี่สิบสองตาช้างนะ แต่ว่าได้ยางใหม่ออกไปสี่เส้นค่ะ ไฟท้ายไฟเลี้ยวไฟส่องผาน หลังคงหลังคาค่ะ ใส่ให้ใหม่หมดค่ะ ชุดสลักคู่หน้าก็ใส่ให้ใหม่ เช็ครั่วซึมเปลี่ยนถ่ายของเหลวบวกทั้งงานสีทั้งคันค่ะ ช่วงท้ายค่ะ ใส่ให้ใหม่หมดเว้นตัวกลางนะคะ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ เครื่องเดิมคลัตช์เดิมนะคะ ค่ะ เก็บสีสันเพื่อความสวยงามค่ะ ท่านไหนสนใจตัว แอล สี่เจ็ดศูนย์แปด ดี ที คันนี้ก็โทรเข้ามาหาแม่ค้าได้เลยนะคะ ศูนย์แปดศูนย์ สี่หนึ่งสี่หนึ่ง หกหกเก้า ค่ะ อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีเหมือนเดิมนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโรตารี่ตัวตัดหญ้า ตัวนี้ แอล ห้าสิบ ลูกค้าบ้านเลิงถ่อนจองไว้นะคะ จะจัดส่งในวันที่ ยี่สิบแปด นี้ค่ะ ตัวรถผานดันดินแล้วก็มีผานพวนค่ะ ยังไงก็กราบขอบพระคุณมากๆนะคะ พวก เอ่อ อะไรล่ะ อ่า เดี๋ยวนะคะ แม่ค้าก็เป็นมึนๆงงๆ โรตารี่เข้ามาใหม่นะคะ เป็นพวก อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม ค่ะ อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสาม อาร์ เอ็กซ์ หนึ่งแปดสอง ค่ะ หนึ่งแปดสาม ตามสภาพใช้งานได้ปกติอยู่ที่ สามหมื่นเจ็ดพัน บาทค่ะ หนึ่งแปดสอง ก็มีรั่วบ้างนะคะ อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน บาทค่ะ มียอยให้อยู่นะคะ ท่านไหนหาโรตารี่มือสองของตราช้างค่ะ ค่ะ รถไถมือสองและอุปกรณ์ต่อพ่วงรถไถวอเจริญแทรกเตอร์ อำเภอวังสามหมอ จังหวัดอุดรธานีค่ะ